ทุกบ้านใช่ไหมมีผู้สูงอายุก็คือจริงๆก็เป็นพ่อแม่ ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา การที่คนดูแลนะ เราอะ มาดูแลความสุข มันจะสุขกันยังไงดีระหว่างคนดูกับ ผู้สูงอายุของเรา ที่จริงพี่ก็มีเคล็ดลับเทคนิคบางอย่างที่ก็ได้ใช้ได้ลองใช้กันมาแล้วในชีวิตว่า ผู้สูงอายุอะไม่เบาหรอกไม่ใช่เขาผู้สูงอายุจริงๆไม่ใช่เด็ก นะจริงเขาบอกเหมือนเด็กแต่ไม่หรอก หรือว่าถ้าจะเหมือนเด็กก็คือเด็กที่ตัวโตมากเลยนะ ซึ่งมันทำให้เราจัดการยากเราอาจจะรู้สึกว่าจัดการยากนะบางที ก็เขาเป็นพ่อแม่เราเนาะเขาเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นเด็กถ้าเราจะแนะนำหรือว่าให้ข้อมูลอะไรบางอย่างเขาอาจจะไม่ฟังเรา พี่ก็มีเทคนิคมา ให้ฟังเรื่อง3อย่าง อันดับแรกเราต้องยอมรับนับถือในตัวของผู้สูงอายุที่เราดูแลนะของพ่อแม่เราของพี่ป้าน้าอาเราว่า เขาผ่านประสบการณ์มากมายเขามีความเก่งของเขาอยู่แล้วเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเราต้องฟังอ่ะคนอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยเราฟังเถอะฟังไว้ฟังหูไว้หูเชื่อได้หรือไม่ได้เราเอาไปพิจารณา เขาก็จะมีความสุขกับการที่เราได้ฟัง เขาแล้วก็ทำความเข้าใจ ไม่ขัดแย้งว่าเอ้ยฉันไม่เห็นด้วยฉันไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำแบบนั้นต่อให้เราไม่เห็นด้วยเราก็ ฟังไว้ฟังให้เป็นพอฟังให้เป็นผู้สูงอายุเขารู้สึกแบบ ฉันน่าภูมิใจนะแล้วเขาจะชอบเล่าใช่ไหม อดีตว่าโอ๊ยแต่ก่อนนะฉันทำแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ เราก็เลอะในใจแต่เราต้องไม่แบบแสดงสีหน้าว่าเชื่อพูดไปก็เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยไม่ได้นะเพราะนั้น สีหน้าท่าทางการฟังอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าเขามีความเก่งของเขามีความดีของเขาเพราะนั้นเราต้องยอมรับในส่วนตรงนั้นของเขาเขาจะรู้สึก โอ้คนนี้มัน คนดูแลหรือว่าลูกเต้าก็รู้สึกว่า ยอมรับว่าเขายังแบบคนดีนะเป็นคนเก่งนะยังมีคุณค่าอันนี้คืออยากให้เห็นนะฮะยอมรับนับถือในความเขานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องสร้างให้เขามีคุณค่า คือผู้สูงอายุอยู่บ้านเนี่ยบางคนเนี่ย อาจจะไม่รู้จะทำอะไรลูกเต้าก็บอกอันนั้นก็จะทำแม่อันนั้นก็จะทำพ่ออันนั้นก็จะทำปู่อะไรเงี้ยทำให้เขารู้สึกจะจับอะไรเงี้ยก็ห้ามไปหมดเขาก็รู้สึกแบบอ้าวแล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม มัน อะไรก็ทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้ฉันรู้สึกแบบ แต่ว่า พอทำอ่ะลูกก็เป็นห่วงแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นห่วงอะไรเราแค่ห้ามเพราะเรารู้สึกว่า ถ้าทำแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะเจ็บป่วยเขาอาจจะรู้สึกแย่ ก็มีอ่ะอย่างแม่พี่เนี่ย ชอบไปถางหญ้าอย่างเงี้ยแม่บอกว่าแม่อายุ80ไปถางหญ้าเพื่อเราก็จะแบบ พอเราพูดเพื่อทำอะไรทำไมอะไรเงี้ยพอเราเริ่มดุอ่ะเขาก็รู้สึกสลดหดหู่ แต่ก็แอบไปทำ เขาเอาจากอาการก็ดื้อจะเกิดขึ้นก็แอบไปทำพอทำเสร็จเป็นไง ปวดแข้งปวดขาปวดข้อปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อนอนซมไปเป็นวันๆบางทีไม่สบายเลย เราก็รู้สึกเป็นทุกข์เพราะฉะนั้น วันที่ เราอยากให้เขาเห็นมีคุณค่าเนี่ย เราก็ต้องเลือกงานเนาะ ที่เขาทำได้งานไหนที่แบบว่าเรารู้แล้ว เราจริงๆเราก็ต้องมีการประเมินด้วยนะว่า เขาต้องใช้แรงเท่าไหร่ในการทำงานอย่างเช่นว่า คนไข้บางคนเป็นโรคหัวใจเดินขึ้นบันได3ขั้นยังไม่ไหวเลยแต่เขาก็เดินอยากจะไปแบบ ถางหญ้าอย่างเงี้ยมันใช่ไม่ได้แต่ถ้าเขาให้เขาไปแบบเอางี้นะช่วยเดินรอบๆแล้วก็ มี หญ้าตรงไหนก็ลองถอนนิดถอนหน่อยสักเล็กสักน้อยอย่างเงี้ยจะดีไหมพอถอนเสร็จก็เอามาดูกันแบบอุ้ยถอนเก่งถอนเรียบถอนง่าย ก็ชื่นชม ชื่นชมไป แล้วเราก็เชื่อว่านะพี่เชื่อว่านะพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยทำเล็กๆก่อนทำน้อยๆก่อนเนี่ยเขาจะแข็งแรงขึ้นมาเอง เขาจะแข็งแรงเพราะเขารู้สึกว่า ฉันก็ทำได้ว่างานชิ้นแรกเนี่ยฉันทำได้แล้วเดี๋ยวทำต่อไปฉันก็ทำได้แล้วสุดท้ายเชื่อไหมว่าเขาไปถางหญ้าได้นะ ถ้าเขาอยากทำแต่เราก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยทำ เขาก็จะเริ่มแบบค่อยๆทำใน limit ของร่างกายเขาและสุดท้าย เขาก็จะรู้สึกว่าเขาทำได้และเราก็ต้องยอว่าอุ้ยทำแบบนี้แล้วดีนะอย่างพี่บอกขอบคุณแม่ล้างรถให้ใช่ไหมโอเคเอี่ยมสะอาดแล้วเนี่ยแล้วก็ไปชมให้เขาให้คนอื่นฟัง เวลาที่พี่ไปชมนะพี่ไปชมให้ลูกน้องฟังไปชมให้คนนู้นคนนี้ฟังที่รู้จัก เวลาเขามาเยี่ยมแม่หรือว่าเขามาเจอแม่เขาก็จะบอก อุ้ยคุณยายเก่งจังเลยเนี่ยลูกสาวชมว่าล้างรถให้ขัดรถให้นู่นนี่นั่นเขาก็รู้สึกแบบอุ้ยภูมิใจ ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและทุกวันพี่ก็ไม่ต้องล้างรถเองไม่ต้องเช็ดรถเองแม่ก็ทำให้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราก็ happy ด้วยเขาก็ happy รถเราก็สะอาดพอไปถามว่าใครล้างรถให้ที่ไหนแล้วบอกแม่เรานี่แหละตื่นขึ้นมาก็คว้า ผ้าเพิ่มไปล้างรถก็ดีตอนแรกว่าจะห้ามไม่ห้ามแล้วเขาก็มีความสุข อีกเรื่องที่สามคือยังไงก็ต้องให้เงินเขาใช้ มีเงินเล็กเงินน้อยให้100 200 300 500ต้องให้ใช้ คนที่เราบอกว่าเราน่ะกระเบียดเกษียณนะพี่ อยากให้สังคม ของเรานะมีความสุขนะโดยเฉพาะสังคมผู้สูงอายุอ่ะบางคนบอกว่าฉันก็หาเช้ากินค่ำ จะเอาเงินที่ไหนไปให้พ่อแม่ใช่ป่ะพี่ว่า5 บาท 10 บาทพ่อแม่ก็ภูมิใจ แต่ถ้าไม่ให้เลยแล้วมาขอใช้เนี่ยก็ยิ่งทุกข์ใจ ดังนั้นก็คือ เรามีน้อยเราให้ได้เอาแม่5 บาท 10 บาทไปกินขนม เขาภูมิใจพี่ก็ให้ตังค์แม่ใช้ เขาบอกไม่ต้องหรอกลูกแม่ก็แม่ไม่ต้องอะไรเงี้ยบอกว่าไม่แม่ไม่ต้องแม่พี่อาจจะบอกแม่ไม่ต้องดราม่าหนูว่าให้เพราะว่าเวลาหนูให้หนูจะรู้มีความสุขที่ว่า แม่เลี้ยงเรามาต้องเท่าไหร่ทำไมเราถึงไม่ได้ตอบแทนอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกมีความสุขแม่จะได้ไปกินขนมเอาไปแจกหลานพอหลานมาเงี้ย ลูกเลนๆมาเงี้ยเอาเงินไปใช้ หลานๆก็อยากมาหานะเอาไปใช้อยากไปเล่นหวยก็นิดหน่อยอะเล่นไป แต่อย่าเสียเยอะนักมันจะไม่ดีเนาะเอาไป บอกในทางที่ถูกว่าเวลาเอาไปทำอะไรนะให้อยากให้ใช้ประโยชน์ เอาไปจ้างคนมาทำสวนแทนก็ได้จะได้มีเพื่อนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย หาคนมาดูแลหรือพาไปวัดไปนู่นไปนี่เราเนี่ยก็คือพี่ก็อยากว่าถ้ามีทรัพย์เล็กๆน้อยๆเงินเล็กๆน้อยๆก็ให้พ่อแม่กลับไป พ่อแม่บางคนก็รู้สึกแบบ เอามาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเอามาใช้เองหรอกบางที ลูกคนนั้นมาขอใช่ไหมหลานมาขอ มีให้5 บาท10 บาทก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังมีคุณค่า ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้แล้วรู้สึกว่าภูมิใจไม่งั้นเขาจะรู้สึกเศร้า เขาจะรู้สึกเศร้าอยู่ไปทำไมวันๆคนแก่ดีเพสก็มีเยอะ ที่วันๆนั่งแล้วก็มอง มองไปมองมาสายตาว่างเปล่าทีเงี้ยก็ ไม่อยากให้เกิดในสังคมเราเนาะคนดูแลก็ต้องสร้างความสุขให้เราว่า ให้อภัยเวลาพ่อแม่หรือว่าพี่คนที่เราดูแลเนี่ยทำอะไรที่เราไม่ถูกใจหรือทำให้เรารู้สึก โมโหทำให้รู้สึกเจ็บปวดเราก็ต้องให้อภัย เราก็ต้องให้คุณค่าของเขาให้รู้สึกถึงการยอมรับนับถือ ให้การ ชื่นชมแล้วก็ให้ตังค์พี่ว่าเราเนี้ยเราก็อยู่อย่างเราก็ happy เขาก็ happy แล้วก็ในบ้านก็มีความสุขไม่เกิดทะเลาะเบาะแว้งรับรองสิ่งดีๆมันจะมาเกิดในชีวิตเรา พอบ้านเรามีความสุขคิดเถอะ มันจะเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นแล้วคนอื่นก็อยากมาหาเราคนไปมาหาสู่เราก็จะมีความสุขอุ๊ยบ้านนี้มาแล้วสบายใจ เดี๋ยวเขาก็มาหาเรา มาให้เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้มาอยากดูแลคนแก่ที่น่ารักใครก็อยากดูแลเนาะ ลูกๆที่น่ารักพ่อแม่ก็อยากจะให้สมบัติ คิดง่ายๆแค่นี้มันก็จะจบ เขายังไม่มอบให้เราทั้งหมดก็เดี๋ยวเขาก็มอบให้เราเอง อาจจะมอบให้เร็วขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราจะได้ไปโน่นนี่นั่นว่าก็อยากฝากว่าพวกเรา เวลาจะดูแลคนแก่ก็อย่าไปคิด จนแบบเป็นทุกข์อย่าไปวิตกจริตจนทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเนาะมาสร้างกันทำให้สังคมมีความสุขนี่ว่าจะโอเค